ครับการแปลบาลีในเรื่องของพระมหากัสสปะผู้บิณฑบาตต่อจากเมื่อตอนที่แล้วนะครับ เถโรปิ แม้อันว่าพระเถระ นคระพิมุขโข ผู้มีหน้าเป็นผู้มีหน้าเฉพาะต่อพระนครนะครับโยกหุตตวาขึ้นมานะครับ หุตตวา หุตตวาเป็นนะครับหุตตวาเป็น แล้วก็คัดฉันโตครับไปอยู่นะครับจินตเนนะนะฮะ จินตะเนนะด้วยความคิด อิติ ว่านะฮะ อหังโยกอหังขึ้นมานะครับ อหังอันว่าเรา กริสามิจักทำสังฆหังซึ่งการสงเคราะห์นะครับตรงทุกขตานังเนี่ยโยกชานานังขึ้นมานะฮะ ชะนานังแก่ชนทั้งหลาย ทุกขตานังผู้ถึงแล้วซึ่งยากอิติ ดังนี้นะครับ แล้วก็ ทิศวาเห็นแล้วนะฮะ วีถิงนะครับซึ่งถนนนะฮะตั้งสายนั้นหรือนั้นก็ได้นะครับสายนี้เป็นคำ เป็นลักษณะนามนะฮะ พหินคเรในภายในแห่งพระนครเอวะนั่นเทียว โอโลเกนโตแลดูอยู่นะครับโอโลเกนโตแลดูอยู่อาทัสสะได้เห็นแล้วชะเนซึ่งชนทั้งหลายทเว สองนะครับ ตัดสมิงคเนในขณะนั้น สักโก อันว่าท้าวสักกะ ปาอาปสาเลติทรงขึงอยู่นะครับ ตันตังซึ่งหูก สุชาตาอันว่านางสุชาดา วัดเตติกรออยู่ตระตะรัสตะสรังซึ่งได้นะซึ่งหลอดนะซึ่งหลอด เถโลอันว่าพระเถระนะฮะจินเตสิคิดแล้วอิติว่านะฮะ อิเม อิเมโยกชนาขึ้นมานะฮะ อิเมชนาอันว่าชนทั้งหลาย เหล่านี้นะครับอิเมชนาอันว่าชนทั้งหลายเหล่านี้ กะโรนติย่อมกระทำกัมมังซึ่งการงานนะครับ มหลกากาเลปิแม้ในการแห่งตนเป็นคนแก่ ประโยคต่อมาโยกนะครับโยก อ่า เห็นตรงนี้ไหมทุกขตะตะโรเห็นไหมนะครับหลังทุกขตะตะโรเนี่ยนะครับ ให้โยกนะครับอัญโยบุคโลขึ้นมานะครับ อัญโยปุคโลนะฮะ อัญโยปุคโล นะฮะอัญโยปุคโล อันว่าบุคคล อื่นนะครับอันว่าบุคคลอื่น ทุกขตะตโรผู้ถึงซึ่งผู้ถึงแล้วซึ่งยากกว่าอิเมหินะฮะโยกชเนหิขึ้นมา อิเมหิชเนหิกว่าชนทั้งหลายเหล่านี้นะครับ อิมัสมิงนคเลในพระนครนี้มันเยเห็นจะ นัตถิย่อมไม่มีนะครับมันเยเห็นจะนัตถิย่อมไม่มี หรือแปลที่ก็ได้นะครับ อัญโยปุคโลอันว่าบุคคลอื่นนะครับทุกขตตโลผู้ถือแล้วซึ่งยากกว่าอิเมหิชเนหิกว่าชนทั้งหลายเหล่านี้มันเยเห็นจะนัตถิย่อมไม่มีอิมัสมิงนคเลในพระนครนี้ก็ได้นะครับ ต่อมายกอหังขึ้นมาเป็นประธานนะครับ อหังนะครับอันว่าเรา นะครับอหังตรงนี้ขึ้นตรงนี้มาครับอหังอันว่าเราขเหตวานะฮะรับแล้วนะฮะ วัตถุงนะครับโยกขึ้นมา วัตถุง วัตถุงนะครับซึ่งวัตถุนะครับ อุลุงกมัตตัมปิ แม้สักว่าข้าวต้ม แม้สักว่าข้าวต้มกระบวยหนึ่งนะครับอิเมหิโยกชเนหิขึ้นมา อิเมหิชเนหิทินัง อันอันชนทั้งหลายเหล่านี้ถวายแล้วนะครับ กะริสามิจักกธรรมสังขหังฮะซึ่งการสงเคราะห์นะครับอิติดังนี้นะฮะ ประโยคต่อมานะครับ โส นะครับโยกเถโลนะฮะ โส เอาไม่ใช่สิเดี๋ยวอ่ะถูกแล้วโสเถโลนะครับ โสเถโรอันว่าพระเถระนั้นนะครับ เคเห พิมุขโขเป็นผู้มีหน้าเฉพาะต่อเรือนนะครับเตสังชะนานังนะครับ ของชนทั้งหลายเหล่านั้น วะเทียวอโหสิได้เป็นแล้วนะครับ สักโกอันว่าเท้าสักกะ ทิสวาเห็นแล้วตั้งเถรังนะครับซึ่ง พระเถระ นั้น อาหะนะครับเอาไปตังเถรังซึ่งพระเถระนั้นนะครับ แล้วก็หลังจากแปลตังแล้วก็แปลอาคัจฉันตังต่ออาคัจฉันตัง ผู้มาอยู่อาหะตรัสแล้วนะครับสุชัง กับนาง สุชาดานะครับต้องเป็นสุชาตังไหม อ่า สุชาตังใช่ไหม สุชาตังกะนางสุชาดานะครับ อิติ ว่านะครับ ภัทเทแน่นางผู้เจริญไอโยอันว่าพระผู้เป็นเจ้า ไมหังของเราทั้งหลาย อาคัจฉติมาอยู่อิโต ปัสสโตนะครับ อิโตปัสสโตข้างนี้นะครับ อิโตอย่างเดียวก็ได้อิโตข้างนี้นะครับอิโตข้างนี้ แล้วก็ นะครับ ตะวังนะครับโยกตะวังขึ้นมา ตะวังอันว่าเธอนะครับ อปสันตีวิยะเป็นผู้ราวกับว่าไม่เห็นอยู่ ตัง ไอยังนะครับ ตังไอยังซึ่งพระผู้เป็นเจ้านั้นนะครับหุตวาเป็นนิสีทะจงนั่งเถิดนะครับ ต่อไปก็มะยังโยกขึ้นมา มะยังอันว่าเราทั้งหลายนะครับมะยังเราทั้งหลายวันเจตวาลวงแล้วตังนางอายังนะครับ นางอายังซึ่งพระผู้เป็นเจ้านั้นนะครับคเนนะโดยขณะ ทัสสามะจักถวายปิณฑปาตังซึ่งบิณฑบาตติดังนี้นะครับ เถโรอันว่าพระเถระอาคันตวามาแล้วอัฏฐาสิได้ยืนอยู่แล้วเคหทวาเล ที่ประตูแห่งเรือน เตปิชนาอันว่าชนทั้งหลายสองเหล่านั้น นะครับชนทั้งหลายเหล่านั้นนะครับไม่มีสองเนาะเอาชนทั้งหลายเหล่านั้นแม้เหล่านั้นเพราะมีปิด้วยนะครับอปสันตาวิยะราวราวกับว่าไม่เห็นอยู่นะครับกโรนตากระทำอยู่ กัมมังซึ่งการงานอัตโนของตนเอวะนั่นเทียว อะคมังสุได้ อ่ะอาคมังสุนะครับรอแล้วนะครับอาคมังสุรอแล้ว โถกัง หน่อยหนึ่ง อาถาครั้งนั้นสักโกอันว่าเท้าสักกะนะครับ อาหะ นะตรัสแล้วนะครับอาหะตัดแล้วอิติ ว่านะครับ เอโก นะครับสมโนนะครับ เอโกโยกสมโน เอโกสมโนอันว่าสมณะรูปหนึ่งเถโลวิยะเป็นราวกับว่าพระเถระนะครับโยกหุตตวาขึ้นมานะฮะ หุตวาเป็นนะครับทิโตยืนอยู่แล้วนะครับ เคหะทวาเลที่ประตูแห่งเรือน ตะวังโยกขึ้นมานะครับ ตะวังอันว่าเธอนะครับ อุปทาเลหิจงใคร่ควรนะครับตาวะก่อนอิติดังนี้ อ๋อลืมไปอาหะไม่ใช่ตัวนี้นะจันดูผิดอาหะตัวนี้เขาโยกมาให้แล้วนะครับประโยคต่อมาก็สุชาตานะครับสาสุชาตา สาสุชาตาอันว่านางสุชาดานั้นนะครับ อาหะนะครับ ทูลแล้วอิติว่านะครับอิติว่า สามินะครับสามิข้าแต่นายนะครับ โยกตุมเหขึ้นมานะครับ ตุมเหอันว่าท่านทั้งหลาย นะครับ คันตวาไปแล้วอุปทาเลถะจงใคร่ควรอิติดังนี้นะครับประโยคต่อมาประโยคสุดท้ายนะครับ โสโยกสักโกขึ้นมานะฮะ โสสักโกอันว่าท้าวสักกะนั้นนะครับนิขมิตวาออกไปแล้วเคหาจากเรือน วันทิตวาไหว้แล้วเถรังซึ่งพระเถระปัญจปฏิทิเตนะด้วยการตั้งไว้เฉพาะแห่งองค์ห้านะครับ โอลัมพิตวาทรงเท้าแล้วนะครับ ชันนุกานิซึ่งพระชานุทั้งหลายหัตเถหิด้วยพระหัตถ์ทั้งหลายอุเพหิทั้งสองนะครับ นิทุนันโตทรงทอดถอนอยู่อุทายะ เสด็จลุกขึ้นแล้วนะครับแล้วก็อาหะโยกมาตรงนี้นะฮะอาหะตรัสแล้วอิติว่านะครับ ไอโยอันว่าพระผู้เป็นเจ้านะครับกัตตระเถโรเป็นพระเถระรูปไหนนะครับเป็นพระเถระรูปไหน นุโข หนอแลแล้วก็โยกโหติขึ้นมา โหติย่อมเป็นนะครับอิติ ดังนี้นะครับ แล้วก็ โอสกิตวาทรงย่อลงแล้วโถกังหน่อยหนึ่งนะฮะ อ๋อเมื่อกี้นะครับไม่ได้แปลอาหารตรงนี้นะขออภัยนะครับต้องโยกวัตวาขึ้นมาตรงนี้นะครับ เอาตรงนี้ใหม่นะตั้งแต่อุทายะใหม่นะครับ จะเป็นอุทายะใช่ไหมอุทายะลุกขึ้นแล้วเสด็จลุกขึ้นแล้วใช่ไหมครับ อุทายะเสด็จลุกขึ้นแล้ววัตวาตรัสแล้วอิติว่านะครับจะเป็นอย่างนี้นะไอโยผู้เป็นเจ้า กัตตระเถโลเป็นเถรูปไหนนุโขหนอแลโหติย่อมเป็นอิติดังนี้แล้วจึงแปลอาหารตัวนี้นะครับ อ่า โอสกิตวานะครับโอสกิตวา ทรงย่อลงแล้วโถกังหน่อยหนึ่งนะครับอาหะตรัสแล้วอิติว่า อักขีนิอันว่าในตาทั้งหลาย เมของข้า พระเจ้านะครับทูมยันติย่อมประพฤติเพียงดังควันอิติดังนี้นะครับ แล้วก็ทะเปตวาทรงวางไว้แล้วหัตถัง นะครับหัตถังซึ่งพระหัตถ์นะครับ นาลานะลาเตนะครับ ที่พระนราชนะครับที่พระนราช ในเบื้องบนใช่ไหมที่พระนราช เดี๋ยวเดี๋ยวที่พระนราช อ่า แล้วก็โอโลเกตวาทรงแลดูแล้วนะครับ อุดทังนะครับอุดทังในเบื้องบน อาหะตรัสแล้วอิติว่า อะโหโอ ทุกขังอันว่าความลำบาก มหากัสสปะเถโรอันว่าพระเถระชื่อว่ากัสสปะไอโยผู้เป็นเจ้า โนของเราทั้งหลาย อาคโตมาแล้ว กุติทวาลังสู่ประตูแห่งกระท่อม เมของเราจิรัสสังสิ้นการนานนะครับ กินจิโยกวัตถุขึ้นมา กินจิวัตถุอันว่าวัสดุอันว่าวัตถุอะไรอะไรนะครับ เคเหในเรือนนะครับ อัฐิมีอยู่นะครับ ยกกิ่งขึ้นมา กิ่งนุโขนะครับหรือหนอแลนะครับ อิติดังนี้นะครับ